พอแล้ว
บ่าวอ้ายมากราบทักทายสบายดีพี่น้องยามค่ำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ไปตลาดตามที่เว้าไปนะพี่น้อง นี่บ่าวอ้ายได้สะใบายนางมาตำพี่น้อง สาวน้อยตำให้นะเฮ็ดซีดซาดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่น มักพริกแบบ เต็มระบบ มาพี่น้อง จวดจ้าดกับบ่าวอ้าย มีผักแกมมีผักกอบแล้วก็ผักกาดพร้อมพี่น้อง มีโหระพาน้อยหนึ่ง มาบ่เว้าหลายพี่น้องจัด นี่คืออาหารค่ำ มาสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง บ่าวอ้ายใส่ข้าวก่อน รองท้องก่อน มาพี่น้อง เฮ็ดเลย ป๊าด ซีดซาดคักนะพี่น้อง มาพี่น้อง กรุบๆคักขนาดพี่น้อง โอ้ บ่าวอ้ายได้ไอเดียอีกแล้ว เดี๋ยวเทื่อหน้าบ่าวอ้ายสิเฮ็ดก้อยกินพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ผักกันจองลวกพี่น้อง ซื้อมาครึ่งโลพี่น้อง เฮ็ดมือคำใหญ่ๆ ตัว มาพี่น้อง กรอบกรุบๆคักนะพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งดูนะพี่น้อง ปาดดู พริกใส่พร้อม ซีดซาดเลยพี่น้อง มาพี่น้อง เฮ็ดแบบบ่อายโลด พับเข้าไปห่อเข้าไป มาแล้วพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง จี๊ดจ๊าดคัก สั่งสาวน้อยว่าเอาแบบ จี๊ดจ๊าดโลด ปาดโตพี่น้อง ว้า เด้งดึงๆนะพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง บ่พากบ่เว้า มาพี่น้อง เข้าท่าพี่น้อง กรอบคักพี่น้อง หลายเทื่อบ่ายเฮ็ดก้อย คักเลย ผักกรอบๆพี่น้อง ปาดโต กระเด็นใส่คอแล้วพี่น้องเอ้ย เม็ดพริกพี่น้อง ปาดโต เหื่อมาเลยพี่น้อง ตอนนี้เหื่ออาบหน้าพี่น้อง ปาดโต เด้งๆนะพี่น้องกว่า ดึงๆเลย มาพี่น้อง อื้อหือ ปาดโต สีสมใจพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นหวัดก็เซาพี่น้องเอ้ย มา อื้อหือ พริกมาเป็นสวนพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้คือ เนื้อย่างข้างพี่น้อง ปาดโต ปาดโตคักอะไรพี่น้องเอ้ย ฮะ ว้า ดึงๆนะพี่น้อง จบคลิปนี้ต้องได้กินนมจืดพี่น้อง <laughs> แต่แซ่บแฮงพี่น้อง ปาดโธ่ บ่มีคัดพี่น้องเอ้ย กินไปพร้อม เหื่อไหลไปพร้อม มาพี่น้อง สຽงเคี้ยวกึดๆๆ พี่น้อง เบิดทั้งผักทั้งนี้พี่น้องเอ้ย ส่วงพี่น้อง ปาดโธ่ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยบ่าวอ้ายคลิปนี้ พริกแบบจัดจ้านนะพี่น้อง สั่งสาวน้อยบอกเผ็ดๆ แฮงๆ จัดเลย แต่แซ่บแฮง แซ่บแฮงพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวอ้ายสิเอามาเฮ็ดก้อย เอาสะใบายนางเฮ็ดก้อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมากินตำสะใบายนางเนาะพี่น้อง ไผมักกะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญกะอย่าลืมกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อติดตามบ่าวอ้าย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อม เพื่อให้กำลังใจบ่าวอ้ายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้กะขอให้พี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง สบายดี